เรื่องจริงผ่านจอ เปิดรายการคืนนี้ห้ามพลาดเลยครับ เพราะเรื่องจริงต่อไปนี้สอนให้เรารู้ว่า ไม่ควรปล่อยให้ลูกหลานอยู่คลาดสายตาแม้เพียงเสี้ยววินาทีเดียว โดยเฉพาะคนที่เลี้ยงสุนัขเฝ้าบ้านไว้เป็นจำนวนมาก ห้ามกระพริบตานะครับ
เห็นเขาอยู่เฉยๆก็เลยโอมเดี๋ยวไปกับป้าไปไหว้พระกับป้ามันก็กระโดดขึ้นรถมาถึงบ้านหนูก็ลงรถหนูก็บอกโอมเดี๋ยวเอาส้มลงให้ป้าลางด้วยนะ หนูก็เข้าบ้านไป หนูก็ลืมไปว่ามันอยู่ในรถแล้วมันลงมาสักพักหนึ่งอ่ะได้ยินเสียงมันร้อง
ทำไมสุนัขที่หลานชายเคยพบเจออยู่บ่อยครั้ง ถึงมีพฤติกรรมเช่นนี้ เพื่อคลายข้อสงสัยของคุณนิชมัย เราได้นำภาพไปให้ผู้เชี่ยวชาญช่วยวิเคราะห์ครับ
พอวิ่งปุ๊บสุนัขวิ่งตามเห็นไหมคะนี่แกหยุด ถ้าเป็นดุเนี่ยนี่ก็เรียบร้อยไปแล้วเหมือนกันผู้ใหญ่เพิ่งออกมาสุนัขเนี่ยก็จะมีพฤติกรรมอย่างนึงคือเป็นมีเขตแดนของเขาอันนั้นเนี่ยตอนนี้คือเด็กคือเหมือนคนแปลกหน้าสิ่งแปลกหน้าอย่างนึงที่เข้าไปในเขตแดนของเขาแต่การไล่อย่างที่เห็นในกล้องเนี่ยมันจะเป็นมองในลักษณะว่ามันเป็นเหมือนพฤติกรรมการหยอกล้อเล่นกันมากกว่าแต่ถ้าเป็นลักษณะของสุนัขที่ดุจริงๆเนี่ยจะไม่ใช่แบบนี้ทันทีที่สุนัขเนี่ยถึงตัวเด็กปุ๊บ สุนัขจะเข้าแล้วก็กัดจริงๆ
ถ้าพฤติกรรมของสุนัขกลุ่มนี้ เป็นไปตามที่คุณหมอวิเคราะห์ไว้ คงเป็นโชคดีของเด็กที่รอดจากคมเขี้ยวของมัน
ก็ออกมาถึงหน้าบ้านก็ไล่หมาเข้าบ้าน
อืม
แล้วก็ไปดูเขา
อืม
แล้วก็ถามเขาว่าไอ้โอมมาบอกโอมลงเดินลงมาเฉยๆแล้วหมาออกมาวิ่งไล่โอมใหญ่เลย
อืมปกติแล้วหมาพวกนี้จะไล่คนอื่นไหมฮะ คนแปลกหน้าอะไรเงี้ย
ก็ไล่หมด ถ้าคนแปลกๆวิ่งผ่านก็จะไล่ขนาดรถวิ่งผ่านก็ไล่
ครับแล้วทุกวันทุกวันเนี่ยได้ขังเอาไว้หรือว่าปล่อยฮะ
หนูปล่อยอยู่ในบริเวณบ้านหนูค่ะให้เขาดูแลบ้านเพราะแถวเนี้ยขโมยมันเยอะ
อืม ปกติน้องเขาเคยมาบ่อยไหมฮะที่นี่
ก็มาค่ะบางทีก็มาเล่นบ่อยเหมือนกัน
อืม
น้องก็เคยเจอหมา
อืม
เล่นกับหมาแต่ทำไมงวดนี้ทำไมอยู่ๆเข้ามาแล้วหมาเขา มาไล่กัดเขาก็ไม่รู้ก็ยังงงอยู่
อืม
อันหนึ่งคือเรื่องของตัวเจ้าของสุนัขเพราะในจากกล้องวงจรปิดที่เห็นคือประตูมันเปิดอยู่ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเหมือนกับนี่คือเขตของตัวสุนัขทั้งหมดทันทีที่ประตูมันเปิดใครก็ตามที่เข้ามาเนี่ยมันเป็นหน้าที่ปกติของสุนัขที่จะต้องป้องกันเขตแดนของเขาเขาก็จะออกไปเพื่อจะเห่าวิธีก็คือพอมันเห่าปุ๊บเราหยุด แล้วนิ่งๆพอหยุดปุ๊บหมาก็จะหยุดเคสไลน์เนี่ยอาจจะทำได้ตั้งแต่ เจ้าของอ่ะควรจะพาเด็ก ลงจากรถแล้วมาด้วยกัน คือถ้ามาด้วยกันโดยที่เจ้าของบ้านเนี่ย เป็นคนพาแล้วก็นำทั้งคนแปลกหน้าคือผู้ใหญ่ แล้วเด็กเนี่ยเข้าไปในบ้านด้วยกันเนี่ยเหตุการณ์นี้อาจจะไม่เกิดขึ้น
แม้ว่าบาดแผลทางกายจะมีแค่ร่องรอยถลอกเล็กน้อยเท่านั้น แต่สำหรับบาดแผลทางใจหนักหนาเอาการทีเดียวนะครับ คงต้องใช้เวลากันสักหน่อย กว่าที่น้องโอมจะกล้าเข้าใกล้สุนัขได้อีก
ก็อยากเตือนเป็นอุทาหรณ์ให้กับผู้หลักผู้ใหญ่หรือคนอื่นๆที่เลี้ยงสุนัขไว้หรือว่าคนที่มีลูกเด็กเล็กแดงที่ว่าจะไปบ้านใครก็แล้วแต่ที่มีสุนัข
ครับ ครับ
ก็ควรจะดูแลลูกตัวเองหรือว่าหลานตัวเองให้ดิบให้ดีนะฮะเพราะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันไม่สามารถที่จะเอาคืนมาได้